วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันจักรยาน ประเภทลู่นานาชาติ TRACK Asia Cup สองพันยี่สิบสาม และรับมอบโล่ขอบคุณ หน่วยงานผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน โดยมีนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ ณ สนามเวลโลโดรม สนามกีฬาแห่งที่สอง โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี